ต่อครับทีนี้ ตะกี้นี้มีการแจ้งเตือนเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้พวกนี้ด้วยนะครับพวกโปรแกรมที่ใช้ในการไลฟ์แล้วก็การทำรูปแบบต่างๆแต่ขอให้คุณเข้าใจวิธีการสร้างเนื้อหาก่อนแล้วก็ พยายามลำดับขั้นตอนในการผลิตสื่อให้ได้ นะครับ อ่ะอย่างเช่นบทภาพยนตร์เนี่ยฮะนี่โหตะกี้ผมไม่ได้กด transfer อีกแล้วนะฮะเนี่ยคือบทภาพยนตร์เนาะไป search ใน Google ได้นะครับอะไรประมาณนี้ เนาะลองดูวิธีการเขียนเขียนลำดับและอัดทีละท่อนทีละท่อนทีละท่อนมา วันนี้คุณอัดยาววันพรุ่งนี้คุณอัดเป็นท่อนเป็นท่อนเพราะอะไรฮะเพราะเราจะไปใช้โปรแกรม นะครับช่วยในการนะครับทำสื่อถ้าคุณมีเป็นท่อน นึกออกไหมฮะคุณทำไปเสร็จท่อนนั้น คุณก็พักได้แต่ถ้าคุณยาวๆทำแล้วไม่ลงสุดท้ายคุณก็ตัดเสียงคุณเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนเหมือนเดิมตัดแล้วขยับตรงตรงนี้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอัดเสร็จเป็นท่อน นะฮะแล้วพยายามหาพื้นที่ที่เงียบๆสงบหน่อยนะฮะ วันก่อนมีนักศึกษาส่งคลิปมาให้ผมดูโอ้โหเหมือนผมนึกเขาใช้ soundtrack นะฮะใช้ sound ประกอบไม่ใช่ฮะ แฟนเขาปาร์ตี้กันมาดีดกีตาร์โอ้สนุกสนานเลยอัดเสียงไปด้วยอยู่ในวงเหล้าไปด้วยเอ้ยอยู่ในวงปาร์ตี้ไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็ได้ sound นะผมรู้สึกมันได้ sound ดีนะครับได้ sound ประกอบนะฮะ ลองคิดดูว่าถ้าคุณอัดไปแล้วเนี่ยคุณอัดเงียบๆในห้องแล้วคุณเอามาวางมี sound ประกอบ นะฮะมันก็จะดูดีผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ของผมน่าจะมี sound ประกอบเลยนะเหมือนผมจะเปิดทิ้งเอาไว้นะฮะ นะครับรำคาญไหมถ้ารำคาญพิมพ์มาบอกรำคาญด้วยนะฮะเพราะคุณผมต้องการให้คุณนั้นได้มากที่สุดนะฮะ อ่ะต่อไปครับ ต่อเลย หลังจากที่ทุกคนนะฮะทำตรงนี้แล้วคุณก็อัดครับแล้วทีเนี้ยในอาทิตย์ในอาทิตย์หน้านะครับผมขอ นะครับเนื้อหาที่คุณคิดว่ามันเจ๋งที่สุดละคุณอย่าอัดยาวอัดทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยแล้ววันนี้ผมจะสาธิตโปรแกรมให้โปรแกรมที่คุณจะเอาไว้สำหรับ นะครับลำดับเสียง วางเสียงลำดับเสียงได้ไม่ใช่โปรแกรมที่ต้องนะฮะดีมากโปรแกรมเยอะแยะแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับอะไรพวกนี้เยอะแยะนะฮะแต่ถ้าคุณมีคอมพิวเตอร์ส่วนตัวอยากให้มีอยากให้ทำเก็บไว้ครับอย่างน้อยคุณก็ทำเป็น story เรื่องราวต่างๆแล้วโอกาสเวลามันมานะฮะเวลาโอกาสมันมาครับ แต่ถ้าคุณไม่ทำทิ้งไว้ฮะ โอกาสปังคุณก็จะไม่มีเกิดขึ้นแต่ถ้าคุณทำไปเรื่อยเริ่มจากวันนี้ทำครับรีบทำผมมีทางลัดให้ทางลัดพอผมให้งานปั้งผมมีทางลัดให้เลย อย่าไปนั่งศึกษาอย่าไปนั่งโอ้เข้าคอร์สนั่งดูคอร์สวันนี้ผมมีคอร์สมาขายนะสี่ร้อยเก้าสิบบาทคุณเข้าไปดูตลอดชีวิตเลยตลอดชีวิตคุณก็ไม่เสร็จนะฮะถ้าคุณไม่มีครูมานั่งแนะนำมีผมถือเป็นทางลัดผมขายคอร์สให้คุณตรงนี้เลยก็ได้สี่ร้อยอ่ะสี่ร้อยเก้าสิบบาทคุณดูจากวันนี้ถึงตลอดชีวิตคุณผมให้ผมลดให้พร้อมเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบอย่างเงี้ย เพราะอะไรฮะบางครั้งการมีคลิปก็ใช่ฮะมันก็ดีแต่คุณต้องดูว่าการมีคลิปวิดีโออ่ะถ้าคุณไม่เรียนรู้พื้นฐานคุณไม่เรียนรู้เครื่องมือคุณไม่มีช่องทางหรือคำแนะนำนะครับคุณก็ใช้คลิปวิดีโอดูไม่ได้หรือดูได้ไม่สมบูรณ์แบบ ตรงเนี้ยผมมีคลิปรอพวกคุณละรอแค่คุณเข้าใจกระบวนการผลิต กระบวนการสร้างสรรค์แล้วคลิปผมโยนให้ไปสิบคลิปปั้งคุณไม่ต้องดูทั้งสิบอ่ะผมเชื่อว่าเป็นงั้นคุณดูนิดเดียวแล้วคุณรู้ว่าต้องการเครื่องมือแค่นี้อาจารย์หนูอยากได้แบบนี้ก็ดูคลิปนี้ ห้านาทีจบ ปัจจุบันมีคลิปเยอะแยะไม่มีใครดูเพราะอะไรฮะ ก็หนูไม่รู้จะดูไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย การบ้านบอกว่าทำมาสิ เดี๋ยวจะทาตัดต่อวิดีโอส่งคลิปวิดีโอให้ดู ก็ยังไม่รู้ว่าจะดูไปทำอะไรเพราะอะไรฮะเราไม่มีเป้าหมาย วันนี้ใครได้ทำเสียงแล้วทำเนื้อหาแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ตรงนี้ผมยังไม่พาไปถึงขั้นตอนที่เจ็ดหรอกฮะอาจผมใช้คำว่าอาจใช่ไหมอาจเริ่มต้นเรียนรู้วิธีทำ storyboard ตรงนี้เป็นขั้นตอนที่จะเข้าสู่กระบวนการทำโฆษณาที่มีมีทีมฮะมันจำเป็นต้องมีทีม ซึ่งวันนี้ผมดีใจมากอย่างหนึ่งเลยก็คือ เดี๋ยวจะมีค่ายนะฮะค่ายสานฝันฉันอยากเป็นพยาบาลของมอราธานี นะเป็นกระบวนการถ่ายทอดสดที่เรียกได้ว่าทำกันเป็นทีมเป็นกระบวนการมีรูปแบบการทำ storyboard การทำบทภาพยนตร์ แบ่งหน้าที่ในการถ่ายทำ นะฮะ นะครับถ้าใครเห็นผมโพสต์เอาไว้ฮะความลับที่สำคัญที่ผมจะบอกวันนี้ตอนท้ายเลยนะฮะตอนท้ายผมจะบอกครับ ทำอย่างไรทำสตูดิโอออนไลน์ด้วยเงินแค่เจ็ดร้อย นะฮะ นะครับถ้าผมลืมก็เตือนด้วยนะฮะมันเป็นความลับที่ผมบอกเลยว่ามันเป็นการศึกษา ที่ฟลุกนะฮะผมใช้คำว่าฟลุกแล้วกันผมกับอาจารย์ก้าวนะก็ต้องขอบคุณท่านนะฮะดรเมธาวีนะครับท่านรองอธิการบดี นะครับแล้วก็ออกมาปั้งผมตกใจมากครับจากอุปกรณ์ราคา สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท แต่เราหาได้ในราคาเจ็ดร้อยฮะตอนท้ายฮะตอนท้ายผมจะบอกใครที่อยากทำสื่อออนไลน์ดียังไงมันเปลี่ยนช่องทางได้มันควบคุมกล้องสี่ตัวแล้วกดกดสวิตช์ได้อย่างนั้นอย่างนี้ได้เจ๋งมากผมบอกเลยเจ็ดร้อยบาทคุณทำสตูดิโอออนไลน์ได้สบายๆทำคนเดียวครับคุณมีกล้องห้าตัวเอ้ยมีกล้องสี่ตัวคุณเปลี่ยนกล้องได้เลยไม่ต้องลุกไปไม่ต้องอะไรไม่ต้องพึ่งพาใครพูดง่ายทำคนเดียวจบไม่ต้องง้อใครนะครับโอเคนี่คือแนวทางนะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันฮะ มาดูตัวอย่างกันนะครับ เริ่มต้นจากเดี๋ยวผมเอา display ขึ้นมาดีกว่านะฮะ โอเค อ่ะที่คุณเห็นตรงนี้คือโปรแกรม นะครับ อ่านี่ครับตัว โอ บี เอส Studio เป็นโปรแกรมที่ฟรีนะฮะใช้ในการควบคุมการไลฟ์สดควบคุมกล้องต่างๆนะฮะสังเกตดูเครื่องไม้เครื่องมือสามารถเบาเสียงเปิดเสียงปิดเสียงตะกี้ผมลืมเปิดไมค์ฮะพูดง่ายๆที่ตอนแรกไม่ได้ยินตอนนี้ได้ยินชัดเจนแล้วนะครับควบคุมได้เยอะแยะไปหมดเลย อ่ะตรงนี้เดี๋ยวค่อยเรียนรู้เมื่อไหร่ที่คุณชำนาญในผลิตภัณฑ์คุณพูดได้ปลอหรอ คุณเข้าใจถึงตัวผลิตภัณฑ์ วันนั้นโปรแกรมตัวนี้จะมีคุณค่ามาก เพราะคุณ ทำแล้วสดไปเลยสดมันจะน่าเชื่อถือมากกว่าการทำเป็นคลิปตอนต้นรายการผมเอาคลิปวิดีโอขึ้นมานะฮะเพื่อที่จะให้คุณรู้จักไปก่อนว่านี่คือโปรแกรมที่คุณใช้ได้นะ KineMaster นะฮะโดยอาจารย์จิรวัตรแล้วก็ Premiere Pro โดยผม โอเค เดี๋ยวผมลดหน้าจอนี้ลง โดยปกตินะฮะเราก็ต้องนะครับอัดเสียงแล้วส่งมาให้กันเวลาคุณโหลดข้อมูลนี่นะฮะคุณโหลดข้อมูลปั๊บนี่คือพันนีนะฮะคนที่ผมขออนุญาตแล้วโอเคเห็นไหมเขาบอกห้าห้าคือให้ทำไปเลยห้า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 ร้อยห้าสิบห้าครั้งไปเลยก็ได้ค่ะไม่เป็นไรนะพันนีบอก ก็เวลาส่งทางไลน์มันดีอย่างหนึ่ง นะครับแต่ต้องเป็นไลน์ พี ซี นะเป็นไลน์ พี ซี มันจะโหลดออกมาเก็บไว้ในเครื่องคอมได้แล้วเราก็มาฟังมาตัดต่อมานู่นนี่นั่นนะฮะได้นะครับทีนี้เดี๋ยวของพันนีอยู่ไหนล่ะ นะครับผมก็จะโหลดออกมาให้ทุกคนฟังกัน นะครับ อุ้ย อย่างพันนีเขาขาย ประกันอ่าผมก็จะโหลดมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตโหลดมา เซฟไว้นะครับก็ใช้เลือกเอาซอฟต์แวร์ให้ง่ายฮะการติดต่อสื่อสารง่ายพอเปิดพอนี้เสร็จปั๊บผมก็ไปเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมามาขั้นตอนง่ายๆเลย นะครับทีนี้โปรแกรมในเครื่องคอมพิวเตอร์มันมีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Windows Media Player โปรแกรม Malikikop อะไรก็ว่าไปเราก็เปิดฟัง สักครู่นะครับเดี๋ยวผม ขอปิดเสียงที่มี sound นิดนึง sound ประกอบผมปั๊บแล้วก็เอา Desktop Audio ขึ้นอ่านี่ฮะนี่คือโปรแกรมที่นะครับช่วยในการจัดสรรทรัพยากร นะครับ แล้วผมก็จะเปิดเสียงของพันนีสิ
สนใจซื้อประกันภัยรถหายนำบ่จ้า
โอ้นี่เป็น soundtrack นะครับนี่คือเสียง soundtrack ที่เกิดขึ้นจาก นะฮะ เห็นนะรู้สึกเน็ตเน็ตเน็ตจะ lag นิดนึงเกิดอะไรขึ้นกับเน็ตผมอ่าฟังใหม่นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นมาให้ฟังว่า soundtrack เป็นยังไงนะฮะเสียงคือเสียงในฟิล์มนะฮะ
แม่ซื้อรถแล้ว สนใจซื้อประกันภัยรถหายนำบ่จ้า ประกันภัยรถหายของเรานี่ มีความคุ้มครองเดะแม่ ถ้าเกิดว่าแม่สนใจซื้อมื้อนี้ก็คุ้มครองมื้อนี้ได้เดะแม่ ทุกมื้อนี้โจร ลักรถแฮ่งหลายอยู่ ถ้าเกิดว่าแม่ไปนา ไปจอดรถอยู่นาแล้วมันหาย หายก็หายไปเลยเดะแม่ แต่ถ้าเราซื้อประกันภัยรถหายไว้ จะมีทุนคุ้ม คุ้มครองประกันภัยรถหายเดะแม่ ดีกว่าเสียถิ้มเดะแม่ ถ้าเกิดว่า แม่มีประกันภัยรถหายในกรณีรถหาย จะมีทุนคุ้มครอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาเงินสดก็ประมาณสามหมื่นกว่าบาทเดะแม่ ยังมีเงินมาใช้ดีกว่าเสียไปซื่อซื่อเดะแม่ แล้วยังคุ้มครองในกรณีรถชนได้รับความเสียหายเกินหกสิบเปอร์เซ็นต์จากอุบัติเหตุ ตัวนี้เขาก็คุ้มครองเดะแม่ ถ้าเกิดว่า ผู้เอาประกันหรือผู้เช่าซื้อเสียชีวิต หรือเป็น คนทุพพลภาพอย่างถาวรจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถคันนี้ เขาก็มี ทุนคุ้มครองไว้จ่ายอีกคือกันจ้า แม่เฮ็ดนำเลยบ่จ้า เฮ็ดมื้อนี้จ่ายเก้าร้อยบาท คุ้มครองปีหนึ่งเดะแม่ กันไว้ดีกว่าแก้ เฮ็ดนำเลยบ่น้อแม่น้อ
อ่ะนะครับตะกี้นี้ก็คือตัวอย่างของพันนีนะฮะซึ่งกระบวนการพูดแล้วผมฟังดูแล้วคือผมฟังแล้วค่อยรู้เลยว่าประกันตัวนี้มันประกอบไปด้วยอะไรแต่ถามว่าดีไหมตะกี้นี้ผมว่าดีกว่าวันก่อน วันก่อนมาจะขายจะขายจะขายเลยถังด้วยราคามาก่อนเลยนะฮะผมพยายามบอกนักศึกษาทุกคนอยู่แล้วว่าในขั้นตอนการขายใช่ไหมขั้นตอนการขายห้ามบอกราคาห้ามขายของทันที ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามถ้าคุณสามารถประคองได้นอกจากคุณจะขายผักกำละห้าบาท ของที่มันราคาต่ำๆถูกๆนะฮะหรือของที่มันสามารถขายตรงได้คุณพูดไปเลยแต่บางอย่างมันขายไม่ได้เช่นประกันตัวนี้บางทีก็ขายไม่ได้นะผมก็นะครับแนะนำไปนะฮะว่าเนี่ยเช่นคำว่านะครับคำว่าสนใจไหมไม่ต้องไปใช้ฮะอย่าเพิ่งไปใช้คำพวกนี้เพราะอะไรฮะเขาต้องสนใจฮะเป้าหมายเราคือเขาต้องสนใจจะทำเลยไหมแม่ ทำเลยบอ อย่าไปใช้พวกนี้เพราะอะไรเดี๋ยวเขาสนใจเขาต้องทำแน่นอนแต่ถ้าเขาไม่สนใจคุณต้องแสดงรูปแบบการขายที่บอกถึง ประโยชน์สิ่งที่เขาได้รับและถ้าเขาไม่ใช้ถ้าเขาไม่มีมันจะเกิดปัญหานู่นนี่นั่นนะฮะผมก็แนะนำพันนีไปแล้วนะครับซึ่งคลิปไหนนอกทีนี้ นะครับ ก็แนะนำไป ประมาณว่า
สวัสดีค่ะแม่ เป็นไงมื้อนี้ซื้อรถแล้วเนาะโอ้ยดีคักรถเนี่ยมันดีคักแต่ก็ต้องระวังเด้อแม่ถ้าแม่นี่ซื้อรถแล้วแม่ต้องต้องมีอะไรคุ้มครองนำเด้อเนี่ยประกันของหนูนี่ดีคักดีคือกันกับรถแม่เลยผสมกันนี่ว่าแม่นดีเลิศ จังไดมันเป็นอย่างนี้เนี่ยแม่มันต้องมีลักษณะจังซี่เลยรถนี่ พอมันมีรถปั๊บมันก็ต้องมีอุบัติเหตุมีอะไรเกิดขึ้นตามมาเนาะสิ่งที่ไม่คาดคิดกันไว้มันก็ดีกว่าแก้ นะคะ แล้วก็เนี่ยแม่สำคัญเลยตอนนี้นี่นะฮะประกันตอนเนี้ยของบริษัทหนูนี่ มันมีโปรโมชั่นพิเศษ ลดราคาลงมามาพ่อแก่เขาลดลงมาให้เนี่ยเฉพาะเดือนนี้เท่านั้น นะแล้วก็เหลืออีกไม่กี่เหลืออีกกี่อ่าเหลืออีกกี่ไม่กี่ตัวเองนะแล้วคุณแม่นี่ หนูอยากแนะนำให้คุณแม่เลยเพราะลูกเพราะคุณแม่เนี่ยถือเป็นลูกค้าที่เข้ามาถูกจังหวะพอดีเลยพิเศษเป็นลูกค้าพิเศษมาก หนูเนี่ยอยากแนะนำตัวนี้เลยนะมันเป็นประกันที่ใช้ในการคุ้มครองทั้งอุบัติเหตุ แล้วก็ทั้งรถหายด้วยแม่อุบัติเหตุก็ด้วยรถหายก็ด้วย เพราะว่าแม่ซื้อให้ผู้ใดนี่แม่ซื้อให้หลานบอให้ลูกบอหรือแม่ขี่เองแม่คือโอ้ยแม่คือจะขี่ไหวแล้วเนาะหรือว่าขี่ไหวถ้าขี่ไหวนี่บอได้เด้เด่นสีต้องประกันนะครับเลยเพราะว่ามันโอกาสเกิดเหตุขึ้นได้ กันไว้ดีกว่าแก้แม่คิดดูเด้อเก้าร้อยบาทนี่ประกันหนูนี่ นะเก้าร้อยบาทแต่แม่ลองหารแม่ลองคิดดูเด้อมันตกเฉลี่ยนี่มือนึงนี่ตกมือละสามบาทบ่ฮอดซ้ำสองบาทกว่าหนึ่งต่อวันคุ้มครองแม่ทุกมือเลย นะ ผมผมบอกแม่เลยตรงนี้เด้อแม่ไม่ต้องขึ้นอย่างไรมันกันรถหายพร้อมแม่เอาไปจอดไว้ตามทุ่งนาตามซอกตามป่าตามดงนี่ เขาจะลักเอานี่เรียบร้อย บ่เห็นบ่เห็นฮอดรอย นะนั่นแหละมันกันได้ แม่จะได้ไม่ต้องเสียใจภายหลังมันคุ้มครองแม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แม่มีร้อยหนึ่งแม่ได้คืนเก้าสิบบาท รถแม่ซื้อนี่สามหมื่นแม่ได้คืนต้องสองหมื่นเจ็ด อืม กันไว้เก้าร้อยตกมือละสองบาทกว่า เนาะนี่แหละถ้าแม่บ่ซื้อนี่โอ้โหจะสิบาทจังใดแล้วเนาะมันเอารับรอง
อ่านะครับตะกี้นี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมแนะนำนะผมก็พยายามพูดภาษาอีสานนะเพราะว่า นะครับในประเทศของพันนีเขาจะต้องพูดภาษานี้นะผมก็เลยพยายามที่จะศึกษาถ้าผมมีลูกศิษย์คนเหนือนี่เรียบร้อยอีกนะนี่ผมต้องอีกภาษาหนึ่งนะฮะเพราะนั้นนี่คืออยากจะบอกนักศึกษาว่าผมพยายามทำเพื่อพวกคุณมากขนาดไหนนะเห็นใจผมด้วยนะฮะเพราะนั้นคุณต้องทำออกมาให้ดีแล้วคุณวันหนึ่งผมเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จแล้ววันหนึ่งคุณจะขายได้แล้วผมก็ผมต้องการแค่นั้นนะพูดง่ายต้องการแค่คุณพัฒนาทักษะด้านต่างๆสมบูรณ์แบบจนวันหนึ่งนะฮะ จากที่คุณขายประกันเก้าร้อย นะฮะคุณได้เปอร์เซ็นต์ สองจุดห้า สอง แล้วไม่ก็เป็น สามเปอร์เซ็นต์ ราคาเก้าร้อยคุณก็ได้ส่วนหนึ่งของเก้าร้อยนั่นเองคุณขายเปลี่ยนเปลี่ยนสินค้านี่ฮะมาขายบ้านนะฮะมาช่วยน้องผมขายบ้านนะ ให้ สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ บ้านหลังละสามล้านสองล้านเก้ามีสามล้านก็มีแล้วคุณคิดดูถ้าคุณขายได้หลังหนึ่งอ่ะ สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากันกับประกันสิ่งที่เกิดขึ้นคือเลยฮะ รวย แต่ทำยังไงครับจะขายของราคาล้านขึ้นไปด้วยการพูดเพียงครั้งเดียวอีก ลักษณะคล้ายกันแต่การนำเสนอ มันจะต้องยากกว่าแน่นกว่าไม่มีใครที่จะเข้ามาซื้อของในราคาล้านขึ้นด้วยการฟังคุณคนเดียว แต่คุณต้องมีองค์ประกอบให้ครบซึ่งผมเคยบอกพวกคุณไปแล้วเนาะเคยบอกพวกคุณไปละเคยสอนวิธีละว่าองค์ประกอบที่เราจะใช้ในการขายของทุกอย่างจะต้องเป็นแบบนี้ โมเดลตัวนี้จำได้ไหม ถ้าคุณสามารถใช้เครื่องมือทั้งหมดนะฮะ ตรงนี้ผมเป็นหมดทุกจุด นะไม่ว่าจะเป็นกระบวนการ Analytics เว็บไซต์นะครับ Sales Page ทุกอย่าง tool ที่ใช้ในการดู Back End Front End ดูความต้องการลูกค้าศึกษาแม้กระทั่งลูกค้าที่เข้ามาคุยกับเขาเราเป็นใคร เขาชอบอะไรทำอะไรบางครั้งการขายบ้านไม่ใช่การอยู่อาศัยเพียงอย่างเดียวบางครั้งมันพูดถึงความปลอดภัยบางครั้งสังคมที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นมันคืออะไรมันคือสังคมที่เราสามารถไปต่อยอดธุรกิจได้มันคือสังคมที่เป็นหมู่บ้านครูอาจารย์ลูกเราก็จะมีผลตอบรับจากการอยู่ในสังคมที่ดี ไม่ใช่บ้านหลังนั้นราคาล้านห้าอยู่กลางสงครามนะครับอยู่กลางนู่นนี่นั่น ความเสี่ยงสูงหรือบ้านหลังนึงราคาเจ็ดแสนรอบด้านนะฮะ เป็นอ่าอะไรอ่ะเป็นจุดขายยาเป็นจุดเสี่ยงเป็นจุดที่ต้องเป็นเส้นเป็นจุดสีแดงไม่ใช่ green zone อะไรเงี้ยนั่นก็คือความเสี่ยงในแต่ละจุด เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบในการทำผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างมันจะต้องดูสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเข้าใจในสินค้าตัวเองผลิตภัณฑ์ตัวเอง นะฮะแล้วคุณจะขายได้ทุกอย่าง พอคุณเข้าใจคุณทำสื่อ เหมือนที่ผมกำลังจะสอนตรงนี้ นะฮะหัวข้อที่ต่อไปก็คือ รู้จักเครื่องมือที่ใช้ให้ครบวงจร แต่เราจะเริ่มทีละวงจรนะเริ่มทีละนิดทีละหน่อยไปเรื่อยอย่าก้าวแรงอย่าก้าวกระโดด พอเวลามันติดปัญหาเดี๋ยวมันจะเหนื่อยนะฮะถ้าคุณก้าวช้าๆทำทีละขั้นทำให้มันสมบูรณ์นะ นะครับแล้ววิเคราะห์ประเมินตัวเองด้วยนะฮะมันจะ work มากแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะครับโอเค อย่างของพันนีตะกี้นี้ที่ผมไม่ได้พูดก็คือก่อนหน้านี้คือยับอะฮะยับอยู่พอสมควรเลย นะฮะแต่เขาผมก็พยายามบอกเขาว่าสิ่งที่สำคัญนะลูกต้องทำประมาณว่าหัวข้อแปดอันเนี้ยนะฮะถึงแม้ว่าผมจะฟังรูปแบบออกมาแล้วผมฟังสินค้าพันนีมีอีกหลายหลายอย่างนะที่สามารถทำให้แบบเจาะใจได้อีก พูดง่ายๆคือคุณพูดไปเลยเกี่ยวกับประโยชน์ของมันถ้าไม่มีมันจะเป็นยังไงนะฮะแปดองค์ประกอบเนาะแปดองค์ประกอบตรงนี้ นะครับแปดองค์ประกอบตรงนี้สำคัญมาก นะเอาไว้ใช้เลย ขายได้ทุกอย่าง นะฮะเรียบเรียงเป็นสคริปต์ทำเป็นสคริปต์ เริ่มจากตรงนี้แหละทำเป็นสคริปต์มาอัดสื่อหนึ่งคุณทำได้คุณขายของที่บริษัทคุณได้สองคุณส่งงานผมคุณมีโปรเจกต์ส่งคุณสำเร็จการศึกษาคุณต่อยอดธุรกิจคุณขยายธุรกิจสุดท้ายประสบความสำเร็จฮะ มันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่ออัลกอริทึมเราหรือลักษณะการทำงานของเรามาแบบนี้ แล้วถ้าคุณทำตามขั้นตอน แล้วผมก็ไม่ได้บังคับว่ามันจะต้องเร็วต้องรีบต้องดี perfect แค่คุณทำครับ วันนี้คุณอาจจะได้ผลการเรียนในรายวิชาสำหรับนักศึกษาคอมพิวเตอร์นะอาจจะได้ผลการเรียนผม ในระดับที่แบบโอเคพึงพอใจแต่ผมเชื่อวันข้างหน้าผมผมดูคุณอยู่ วันข้างหน้าคุณเอาลักษณะนี้ไปใช้คุณประสบความสำเร็จวันหนึ่งพันนีไปขายเบนซ์ นะครับรถเบนซ์ช่วงนี้สำคัญยังไงไหมฮะเบนซ์ขายดีเพราะเบนซ์ราคาถูกและเบนซ์มาตีตาแบรนด์ที่มีคุณภาพหมายถึงสังคมที่ดีมากๆหลายๆอย่างนะอยู่ข้างในนั้น นะครับแล้วคุณขายได้คุณรวย คุณมีความสุขนะฮะกับชีวิตผมเห็นผมรู้เห็นพันนีโพสต์จากที่โพสต์อะไรก็ไม่รู้วันนี้กูสิแดกอีหยังกูสิกินอีหยังนอกกูโอ้โหแรงนี่กูก็เมื่อยแท้เนาะอย่างนั้นอย่างนี้ไม่นะผมเชื่อวันหนึ่งถ้าคุณประสบความสำเร็จคุณต้องโพสต์อะไรดีๆ โพสต์อะไรที่มันเป็นแบบ มันเป็นอะไรที่กระตุ้นตัวเองบางครั้งผมเหนื่อยมากนะเหนื่อยแบบล้าท้อไหมไม่ท้อถ้าท้อไปแล้วชีวิตจะเป็นยังไง เมื่อก่อนผมเจ็บมากกว่านี้ผมล้มมามากกว่านี้เพราะฉะนั้นผมจึงทำทฤษฎีตัวหนึ่งขึ้นมาสำหรับวันนี้นะครับคนที่คิดจะทำธุรกิจหรือยังคิดไม่ออก ลองเอาแนวคิดนี้ไปนะฮะ คือผมพยายามดึงมาจากประสบการณ์แล้วก็ฟังจากคนพูดเยอะๆคนที่มีพฤติกรรมสิบอย่างนี้ นะฮะนะครับสิบอย่างนี้เลยลองดูมองเห็นหน้าจอ โอเคพฤติกรรม เวลาสักครู่ อ่ะเนี่ย transfer อ่า transition ไปนะครับ